ครับวันนี้มาพบกับชูลูกอีสานครับ พามาดูเทรลเลอร์ครับ ที่บ้านเสี่ยเมย์นะครับเหมือนเดิม โอ้โห ทองเยโย เละหมดเลยครับทางเข้าครับ จะไปไหวหรือเปล่าครับ โตเดียวนะครับ <laughs> ไปไม่ได้ครับ โยกครับโยก ตะวันโม คงจะยากหน่อยครับ โตเดียวครับ โอ้ย ขับด้วยเสี่ยเมย์นะครับ ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า <laughs> ทางเข้ามันมีแต่ตรงครับ เละหมดแล้วฝนตก 4-5 วัน ครับ <laughs> เสี่ยเมย์บอกว่าไม่ไหวครับไม่ไหว ฟรีแต่ข้างโน้นครับ เอ้ย เอ้ย <laughs> ไม่ไหวนะครับ เละหมดแล้วครับ ไม่ไหวครับ ต้องไปเอาตัวช่วยก่อนครับ โอ้ย เละหมดเลยครับ บ้านเสี่ยเมย์ มาเอารถไถก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เอารถไถมานะครับ 47 นะครับ ไปดันตูด ออกได้แล้วนะครับ โอ้ เสร็จเรียบร้อย ออกได้เรียบร้อย ฮะ อะไร នេះយកទៅเชื่อม ប្រេះ ថយចូល ไถมาได้แล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อย ฝากติดตามคลิปผมด้วยนะครับ ครับ จบคลิปแค่นี้นะครับ